สะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ วัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต จีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโส วิเสวิเสเส พุทธนามิหิ อิมินา พุทธตัง โสหิ โสตัง พุทธติปิยิง อิติปิโส วิเสเส วิเสเส พุทธนามิหิ อิมินา พุทธตัง โสหิ โสตัง พุทธติปิยิง อิติปิโส วิเสเส วิเสเส พุทธนามิหิ อิมินา พุทธตัง โสหิ โสตัง พุทธติ เสติวุตกัง พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง นามานิ คือน้ำมนต์ทิพย์วิเศษ ที่ค้นหายพยาโรคาเทวรา มาโยกามีไปแก่คนทั้งหลาย อำนวยอวยชัยเป็นสิริมงคลดลบันดาลให้สมดังความปรารถนา ข้าพเจ้าวิไลแต่ละกำอิสานแก้วอยู่ให้หมู่เจ้ามีกำลังกายาเทียบโพนันทางที่สามตัวประเสริฐ มีพลังล้ำเลิศตัวคนทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะเว้นไว้แต่ละกำบูรพากุศลรักษาอยู่ของหมู่เจ้ามีสัจจาธิฐานุภาพอายุมั่นขวัญยืนทุกกำทุกฝ่าย ข้าพเจ้าเว้นไว้ให้นาคานีแมวหลวงอยู่เฝ้านั่งของเฮือนหอห้องหลังใหญ่จะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองอะไรปรารถนา ข้าพเจ้าเว้นไว้แต่ละกำ ตาสิงราชสีห์แห่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเฒ่าหัวเขาก็บังยีมีบอดเป็นยอดคนนายคนบ่ไปได้เพิ่งพา ข้าพเจ้าเวียนไฟไปหรดีเสือโคร่ง ให้สมองปลอดโปร่งใสแก้ว อย่าเจ็บเจ็บแล้ว อย่าเป็นไข้เป็นหนาว ให้มีเงินไหลกองทองไหลมา ข้าพเจ้าเวียนไฟแต่ละกำปัจฉิมแต่ละจุกูตาเจ้าอย่าเป่าฟังถึงหกมีพวกพ้องมีแต่คนดี เป็นเศรษฐีฝันดีถือเลขแถมไทย ข้าพเจ้าไฟไปแต่เบื้องพยัคฆ์แก่น้อยศัตรูหลีกหนีไกลเว้น ทุกข์อยากเห็นเวรอยากห้อง ภัยอย่ามาต้องให้มาหลีกหนีหาย ข้าพเจ้าเวียนไฟตามอุดรพญาช้างเผือก กำลังแก้วกุลสมาคำหลังมีสูงเฮืองเฮือนปานแต้มแต่ง ข้าพเจ้าเวียนไฟไปตะเทิงอากาศตกลงลงมา ถือเจ้าไฮ่เจ้านาพ่อค้าประชาชนเด็กน้อยและผู้ใหญ่ถือคนให้กลับเกิดเป็นเศรษฐี วันนี้ข้าพเจ้าจะได้ยอดพระขวัญ เป็นสิริมงคลในการที่ศรีสุขวัญในมื้อนี้ ให้มั่งมีเงินทอง เนืองนองไหลหลั่ง สมบัติมีหนุนนำ ผู้ปกครองฝูงหมู่บริวาร เป็นผู้ดีมีศรีสง่า จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง โหตุ อายุ มะมุนมา สทา โสตถี ภวันตุ เต โหตุ สัพพทา สาธุ
อ๋อ จะถ่าย ถ่ายเอาแต่
เอาไปให้เพื่อนนี่
โอ้ ทำไมมันสั่น
ครับ เป็นประโยชน์ที่ดีเนาะ ครับ หลายมงคลเด้อ สู่คนต่อไปนะครับ สู่คนขึ้นบ้านใหม่ สู่คนเกษียณอายุ จะเป็นสองขั้นตอน เอาขั้นตอนเดียวเนาะ ขึ้นบ้านใหม่เนาะ ครับ เดี๋ยวร่วมกันเลยเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สี สี สิทธิพระพร บวรแว่นวิเศษ อเนกเตโช ชัยยะตุปะรัง ชยมังค ชัยมังคลา ชัยยามหามงคลวันนี้ เป็นวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 4 พุทธศักราชล่วงแล้ว พ.ศ. 2569 ปัสสการ เป็นเดือนงามวันดี วันวิถีสุปฤกษ์ ถืกหน่วยชื่อว่ามหามงคล ยังมีพญาผู้มีบุญองค์หนึ่ง เสด็จมาจากเมืองมันคำพอง มาแสวงหาจองสถานที่ตั้งบ้าน เพื่อปลูกสร้างให้อยู่สุขกินเย็น ความเป็นกินเก็บพวงจังให้บ่มีท้อ จังได้ต่อปลูกแปลงไป พระเมตไตรโพธิสัตว์เจ้า กาลีบ่นี้แต่ก่อนกี้พระเจ้าสร้างโพธิสมภาร พระแผ่พญามารผู้สาโหด ก่อนพระเจ้าโปรดสัตติกร ก่อนนางธรณีเอาคำผูกไว้ พระแก่ไทยมาอยู่สวัสดีหมื่นพันปี บ่มีโพยภัยมาต้อง บัดนี้เจ้าสินั่งอยู่ห้องแก้วกองเงินกองคำ เขาสินำแก้วแหวนมาให้กับตั้งขาสวงใส่ลุกลังไหลมา มีศักดาฤทธิองอาจทุกหมู่ญาติสิได้แต่งของฝากมาหา กับทั้งภรรยาหนุ่มน้อยนาชื่นซอยโสภา บัดนี้จักคารณาแต่เดิมละเขาจัดแต่งเขาหาไม้ปลูกเฮือน มีแก่เพียนตั้งเยี่ยมตั้งอย่างแต่งของบางตั้งนำบองเพียง กวดเพียงหาควรพรมมีผ้าแบกเข้าป่าดงดัวดงดอนเลิงโคจรเมื่อแลงเมื่อเช้าวันค่ำเช้าสู่แล้วเต้ามาบางกองกินสุราแกงเผา ตื่นเมื่อเช้าง่ายแล้วเราไป เรามาสอบไปตัวบัวทำตัวพอดีไม่มีสี เอาเป็นเสาแหกเราจึงแบกขวัญใส่ฟันลุง ตัดไปตรงลำดีสะอาดดีแม่นธรรมชาติไม่คำไม่คูณลำฟันลุงเสาขวัญคูณเป็นผู้ที่เกิดอยู่ฝ่ายทางที่น้อย เลี้ยวเบิ่งงามสอนล้อมยิงแปลงปลูกไว้ตัดเอาได้มาถากเป็นเสาไปงาเอาบ่หยุดบ่หย่อนเดินที่อ่อนเก่าป่าดงนาลาเวลาปีเดือนติดต่อ หลายปั๊มมือตัวเจ้าอ่อนแห้งยามแลงเขายามลงป่าเป่ามือถึงมือปั๊มไปสืบไปปีเดือนใดวันยามเข้าป่า แดดแห้งฮ้อนคนใหม่คอยเพียรปีเดือนเข้าเมษาข้ามล่วงฝนหลั่งย้อยข้ามฟ้าสูงเย็นบริบูรณ์แล้วฝนเรื่องหลั่งใหญ่ บัดนี้ข้อยจะขันกันจะจัดขันแต่งดอกไม้เชิญเจ้าเข้าสู่เฮือน เข้าฟันตกต่อเจ้าอย่าเมือเมืองเหนือ เข้าฟันตกเครือเจ้าอย่าเมือเมืองหน้า เข้าฟันตกฟ้าเจ้าอย่าเศร้าเสียสูญ ให้เจ้ามาค้ำคูณหนุนเฮืองเฮียงงาม ให้เจ้ามาสภาพอยู่สุขเย็นเย็น เห็นไว้ได้ความเจ็บไข้ย่อยมี ว่ามาเยอะควร โอ้ย ว่ มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเสาทวนอยู่ป่าอยากแก่ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเสาอยู่ป่าแค่ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญแก่อยู่ดอยอยู่ถ้ำให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเสาคำอยู่ป่าไม้ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญปลาลุ่มอยู่ดงข้างน้ำก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญคือเขาค่อยเอิ้นเรียกกันว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย มาพลันยาซาไปจะได้ตั้งหน้าคำดอนเรามาน้องให้เจ้ามาจำเริญหงเฮืองเมียงกวาง อย่าได้ตกใจเลย